คุณรู้จักค่านิยม 12 ประการไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เอาใกล้ๆเลย โรงเรียน เด็กไทยอ่ะ ผมสั้น ถุงเท้าก็ยาว ชอบรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย ใฝ่หาความรู้ เรียนเหนื่อยก็นอน กระตือรือร้นที่จะหาความรู้
เดี๋ยว เราเรียนห้องไหนวะ
เรียนด้วยเหรอ
เอ้า
โดน
มาไปอย่างเงี้ยโอ้โห
เด็กไทยอ่ะ รักชาติ นาทีเดียวเองอ่ะ สั้นไปปะ?